สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวอินดี้นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูการตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดินเข้ามาในสวนนะคะ เห็นมีรังผึ้งด้วยนะคะ อยู่บนต้นไม้ ต้นโกโก้ของเราอยู่ด้านในค่ะ โอวัลตินมา จุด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 นี่ก็สวนหมาก เข้ามาถึงแล้วค่ะ โหตัดแต่งกิ่งได้ บางส่วนแล้วค่ะ
มีล่าง ดูโปร่ง
อันนี้ก็ต้นที่สองค่ะ เสร็จแล้วค่ะตัวนี้
เป็นพุ่มอย่างนี้โล่งขึ้นนะ มันดูโล่งขึ้นนะแดดขึ้นน่าจะส่องได้ทั่ว
นั่นแหละ
แบบทึบๆเนี่ย
ต้องตัดแต่งเรื่อยๆอย่าให้ ใบไม้บัง
อย่างเงี้ย
แดดจะได้ส่องถึงลำต้น เพราะว่าลูกโกโก้จะออกตามลำต้นนะคะ ต้นโกโก้ต้นที่3ใบเยอะมากค่ะ ต้องตัดแต่งให้โล่ง เพราะว่าดอกเขาจะออกตามกิ่งก้าน ตามลำต้น พอแดดส่องไม่ถึงปุ๊บดอกก็ไม่เจริญเติบโตต่อ เนี่ยดอกน้อยๆเนี่ยเห็นไหมคะ เล็กมาก ต้องตัดแต่งให้โล่งๆ ให้แดดส่องถึง ดอกจะได้ โตค่ะ อันนี้หนอนเจาะลำต้น นี่ค่ะหนอนเจาะลำต้นโกโก้
ไม่เจอ น่าจะเป็นผีเสื้อไปแล้ว
หาตัวยังไม่เจอ น่าจะเป็นผีเสื้อไปละ เห็นแบบนี้ก็ตัดออกเลยนะคะ ตัดทิ้งอย่าให้ลาม เดี๋ยวต้นโกโก้เราจะตาย อันนี้ต้นที่3จากรกๆตะกี้นะคะ เลาะได้เยอะ
ใบ
ก็จะโล่งแบบนี้ค่ะ
มีใบไหนหลบแดดตัดออก โอ้ยนะล้ม
ค่ะ ช่วงเวลาที่ควรตัดแต่งกิ่ง ต้นโกโก้นะคะ ก็จะมีอยู่2ค่ะ ตัดแต่งกิ่งครั้งใหญ่นะคะ ช่วง ปลายฤดูร้อนก่อนฤดูฝน แล้วก็ตัดแต่งกิ่งซ้ำอีกครั้งนะคะ ช่วงปลายฤดูฝนค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะว่าเราตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้ในสวนเราไปได้กี่ต้นแล้วค่ะ อันนี้ต้นโกโก้ต้นที่1นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นโกโก้ต้นที่2ค่ะ ต้นโกโก้ต้นที่3อันนี้ต้นที่4ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพราะว่าในต้น มีรังผึ้งนะคะ ต้องให้เขาออกจากต้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้นที่5นะคะ ต้นที่6นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นโกโก้ในสวนของเราก็มีอยู่6ต้นนะคะ แล้วกำลังจะทยอยเพาะแล้วก็ เลี้ยงให้โตแล้วค่อยเอามาลงที่สวนเพิ่มเติมอีกค่ะ ค่ะ คลิป การตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้ของช่องครอบครัวอินดี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย